ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ พาท่านผู้ชมบุกเข้ามาชมที่ดินแปลงใหญ่แปลงหนึ่งนะครับ ก็คือ
ครับ ที่ดินแปลงที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้เลย
ใช่แล้วครับ
นะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีเสน่ห์
ครับ
นะครับ มีเสน่ห์ตรงที่ในพื้นที่เนี่ยประกอบไปด้วยหิน
ครับผม
เยอะมากนะครับ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ภูเขาหินด้วย
ครับผม
และที่สำคัญก็คือ ที่แปลงนี้เนี่ยได้รับวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แบบเต็มตามากเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
นะครับเพราะว่า เราขึ้นมายืนบน หินก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็สามารถมองเห็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้แบบเต็มตาแล้ว
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็คือหมอกลงค่อนข้างเยอะ นะครับก็ยังมอง
ใช่แล้วครับน้องชายครับ
เขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ หินที่เรายืนกันอยู่เนี้ยก็ยังไม่ใช่หินก้อนที่ใหญ่ที่สุดใน ที่แปลงนี้
ใช่ครับ
ครับผม
คือในนี้เนี่ยต้องบอกว่าหินก้อนใหญ่มากนะครับซึ่งสามารถที่จะทำเป็นสวนหินตกแต่งภายในที่ได้เลย
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญมีภูเขาอยู่ในที่ด้วย
ครับผมนั่นก็คือที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับ
นะครับ
เป็นเนินเขานะครับที่อยู่ภายในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราจินตนาการ ภาพเนี่ยว่าถ้าเราขึ้นไปยืนบนยอดเขาหินตรงนั้น
ครับผม
คงรับวิวอุทยานแห่งชาติแบบที่ไม่มีใครมาบังเราได้เลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาบรรยายรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้สักนิดหนึ่งก่อนมัวแต่ชื่นชมธรรมชาติกันไปนะครับ
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ในตำบลหมูสีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านของปูน
ครับ ครับผม
นะครับ เอกสารที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ มี2โฉนด เนื้อที่รวมกันเนี่ย35 ไร่ 22 ตารางวา ที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ครับผม
นะครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้เนี่ย378 เมตร ด้านหน้าเนี่ยส่วนที่ติดถนนเนี่ยมีความกว้างประมาณ 6 เมตร เป็นลูกรังบดอัดนะครับ เรา แยกเข้ามาจากถนนเส้น 3052 นะครับวิ่งเข้าซอยมาเนี่ยระยะประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับถ้าเลยไปเนี่ยตามถนน 3052 อีก 7 กิโลก็จะไปถึงทอสคานาแล้วล่ะครับ
ครับ
แต่ถ้าเรามาจากหน้าด่านเขาใหญ่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยระยะก็ประมาณ 16 กิโลเมตรหรือถ้าจะไปมอเตอร์เวย์ก็ประมาณ 22 กิโลเมตรนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่ชอบหินนะครับแปลงนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วแก้ไขไม่ยาก
ครับ ครับ ใช่แล้วครับอย่างเช่นแปลงข้างๆเราตอนนี้ที่ท่านผู้ชมได้ยินเสียง
นะครับ ครับ
แมคโครกำลังยักหินออก นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
หรืออย่างบาง พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหินนะครับแต่ว่ามีทั้งสูงมีทั้งเตี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเราถมดิน
ครับปรับเป็นที่ราบ
ปรับเป็นที่ราบเนี่ย
ครับ
ก็สามารถทำได้ส่วนอันไหนที่มันสูงเกินก็แยกออก
ครับ ครับผม
นะครับ
หรือจะเก็บไว้ตกแต่งก็ได้
ใช่ก็เป็นสวนหินประดับไปนะครับ
ครับ ครับผมถ้าเท่าที่มองๆเนี่ยนะครับถ้าสามารถจะทำเป็นที่ราบได้เนี่ยก็น่าจะตก20กว่าไร่อยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ใช่แล้วครับ ส่วนบนเขานั้นน่ะก็สามารถไปสร้างบ้านได้นะ
ใช่แล้วครับและความพิเศษของที่ดินแปลงนี้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือราคาใช่ไหมครับพี่ชัยครับ
ใช่แล้วครับน้องชายต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราไม่คาดคิดเลยนะครับว่าในตำบลหมูสี
ครับ ครับผม
ยังมีที่ดินราคาล้านต้น
ให้ท่านผู้ชมได้จับจองกัน
ๆใช่แล้วครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่รวมทั้งหมด35ไร่22ตารางวา
ครับผม ครับผม
ท่านเจ้าของเปิดขายที่ไร่ละ 1,300,000 บาทครับ
1,300,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วครับ
สำหรับที่ดินในหมูสีนะครับแล้วเป็นหมูสีที่สามารถจะเทควิวเขาใหญ่ได้เต็มๆ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผม
ครับผมแถมภูเขาลูกย่อมๆ ภายในบริเวณที่ดินอีกหนึ่งลูกนะครับ
ด้วยต้นทุนที่ต่ำขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าท่านจะซื้อไว้ลงทุน
ครับ
ผมว่าก็เหมาะสมเพราะว่าที่ดินแปลงใกล้ๆกันเท่าที่เราทราบมาเปิดขายที่ไร่ละ 1.9 ล้าน
ครับ
นะครับอันนั้นก็มีหินเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่แปลงนี้เนี่ยไร่ละ 1.3 ล้านถ้าสมมุติว่าท่านไปลงทุนเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งซื้อดินมาถมเนี่ยตกไร่หนึ่งประมาณสัก 400,000นะครับไร่หนึ่ง400,000เนี่ยเราถมที่ประมาณ20กว่าไร่
ครับ ครับผม ครับ
ก็เท่ากับว่าต้นทุนเราเพิ่มขึ้นต่อไร่เนี่ยจาก 1.3 ล้านก็เป็น 1.7 ล้าน
เป็น 1.7 ล้าน ครับผม
นะครับก็ยังราคาก็ยังถูกกว่าแปลงข้างเคียง
ใช่แล้วครับสามารถที่จะไปต่อกันได้ยาวๆ
ใช่แล้วครับ
นะครับแล้วก็เท่าที่สังเกตแปลงรอบๆข้างเนี่ยนะครับแปลงนี้เหมือนสูงสุดเลยนะครับพี่ชัยครับ
ใช่แล้วครับใช่ครับน้องชาย
ครับ ก็ถือว่าซื้ออนาคตแต่อนาคตไม่ได้ไกลเลยนะครับเพราะว่าบริเวณใกล้เคียงเนี้ยอย่างที่แจ้งนะครับว่าก็มีนายทุนเข้ามาจับจองและเตรียมปรับปรุงในโซนนี้นะครับหรือใกล้เคียงกันตรงนี้ก็มีรีสอร์ทมีอะไรมากมาย
ครับผม
ครับ
แล้วที่สำคัญ ไฟฟ้า3เฟสเนี่ย
ครับผม
ผ่านด้วยนะครับ
ครับ
ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งแปลงราคาถูกๆเลยนะครับ
ครับผม
ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเก็บไว้ครอบครอง
ครับ
นะครับก็แนะนำนะครับแปลงนี้ได้ทั้งวิว ได้ทั้งราคาแล้วก็อยู่ในเขตตำบลหมูสี
ครับ ใช่แล้วครับ
ครับผม
ครับก็ฝากไว้อีกแปลงสวยๆนะครับจากช่องคุณชายขายที่นะครับถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อมาได้ที่ช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์
0647978978 ครับผม
ครับผมและอยากจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับพี่ชายและน้องชายยินดีพาท่านผู้ชมเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ